สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวนะครับจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของทำเลที่ตั้งของกิจกรรมทางเศรษฐกิจในทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันในรูปแบบของโค้ดโรงเรียนนะหรือว่าในระบบของโรงเรียนนะครับ เปลี่ยนบ้างนะครับนะเปลี่ยนจาก Zoom นะครับมาเป็นระบบบ้างนะครับเผื่อนักเรียนจะได้ บริหารจัดการเวลานะครับ ไปทำสิ่งที่ นักเรียนอยากจะทำนะครับ ครับก็ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในเรื่องของทำเลที่ตั้งนะครับ ที่เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับ และสังคมนะครับ ของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ ก็ ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่นะครับแนวชายฝั่ง นะครับ ทางด้าน ตะวันออกเฉียงใต้นะครับของทวีปนะครับ ซึ่งมันก็ เป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับที่เอื้ออำนวยนะครับต่อการตั้งถิ่นฐานและการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือ มันมีเป็นพื้นที่ราบนะครับ แล้วก็มันกว้างนะครับ เหมาะแก่การทำการเกษตร แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ อ่าอันนี้นะครับก็เป็นการเกริ่นนะครับอ่าเพราะว่าวันนี้นะครับครูเนี่ยนะครับก็ได้อ่าไปเจอคลิปวิดีโอนะครับที่น่าสนใจนะครับใน YouTube นะครับอ่าเดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียกันนะคะ เอ่อเขตเศรษฐกิจที่สำคัญของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย จะอยู่ในประเทศออสเตรเลียและประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์จึงทำให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หลากหลายนะคะอ่าเรามาดูประเทศแรกกันก่อนเลยนะคะ หนึ่งนะคะก็คือเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียนะคะเรามาดูว่าในประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีเมืองสำคัญอะไรบ้างนะคะที่เป็นทำเลที่ตั้งทางเศรษฐกิจนะคะ หนึ่งเมืองซิดนีย์นะคะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียและมีเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ โดยเมืองซิดนีย์นี้นะคะเป็นเมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์โดยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ เมืองซิดนีย์นะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวนิยมหนึ่งในสิบเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกและเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศออสเตรเลียนะคะ จากในรูปนะคะ ในรูปก็คือโอเปร่าเฮาส์นะคะ ซึ่งอยู่ในเมืองซิดนีย์ โดยเมืองซิดนีย์นี้นะคะ เป็นเมืองที่มีความนิยมในการท่องเที่ยวมาก คือนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาตินะคะ ถ้ามาออสเตรเลียก็จะต้องมาเที่ยวที่ออสออสเอ่อมาเที่ยวที่เกาะซิดนีย์นะคะ ที่เมืองซิดนีย์ เพราะถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของออสเตรเลียเลยนะคะ เมืองที่สองนะคะก็คือเมืองเมลเบิร์นนะคะ เป็นเมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากเมืองซิดนีย์ เป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมและการเงินและการคมนาคมนะคะ โดยจะเห็นจากในรูปนะคะ เมืองเมลเบิร์นนี้นะคะ เป็นเมืองที่มีความสวยงามนะคะ มีทัศนียภาพที่สวยงามทั้งทางบกทางน้ำ แล้วก็การการก่อสร้างต่างๆนะคะ มีความสวยงาม จึงทำให้เมืองเมลเบิร์นนี้นะคะ ได้แชมป์เมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกถึง เจ็ด ปีซ้อนนะคะ เป็นเมืองที่เอ่อน่าอยู่ที่สุดในโลก สวยที่สุดในโลกนะคะ อ่า เมืองที่สามนะคะ ก็คือเมืองเพิร์ธ เป็นแหล่งการทำประมงและแหล่งแร่ที่สำคัญนะคะ เมืองเพิร์ธนี้เป็นเมืองหลวงของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของออสเตรเลียนะคะ โดยเมืองเพิร์ธนี้อยู่อยู่ติดกับทะเลนะคะ จึงทำให้มีความโดดเด่นในด้านของอาชีพประมงนะคะ จึงเป็นแหล่งการแหล่งประมงที่ใหญ่ของออสเตรเลียนะคะอ่าอันต่อไปนะคะก็คือเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เรามาดูกันว่ามีเมืองอะไรบ้างนะคะ เมืองที่หนึ่งนะคะก็คือเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ เมืองโอ๊กแลนด์นี้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการศึกษา อุตสาหกรรมและเมืองท่านะคะ และมีสนามบินนานาชาติที่สามารถติดต่อกับภูมิภาคต่างๆได้ทั่วโลกนะคะ เมืองโอ๊กแลนด์นี้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ ซึ่งตั้งอยู่ทางเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ อีกทั้งยังเป็นประตูที่จะนำไปสู่สถานที่อื่นๆของประเทศ และยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ แกลเลอรี่ งานเทศกาล กิจกรรม การเฉลิมฉลองต่างๆอีกมากมายนะคะอ่าเมืองที่สองนะคะก็คือเมืองไครสต์เซิร์ชนะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นเมืองเศรษฐกิจของเกาะใต้ เป็นประตูสู่เกาะใต้เพราะมีสนามบินนานาชาตินะคะ อ่า เมืองไครสต์เซิร์ชนี้นะคะเป็นเมืองที่อยู่ทางเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ เป็นประตูสู่เกาะใต้เพราะมีสนามบินนานาชาติตั้งอยู่นะคะ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์ก็จะต้องผ่านเมืองไครสต์เซิร์ชนี้มาก่อนนะคะ จึงจะเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆของทางเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ได้นะคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะจะมีความสวยงามทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ จึงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ อ่าเมืองที่สามนะคะก็คือเมืองเวลลิงตันนะคะ อยู่บนเกาะเหนือส่วนใต้สุดของเกาะ มีฐานะเป็นเมืองหลวงของประเทศนะคะ เมืองเวลลิงตันนี้เป็นเมืองหลวงของประเทศ เมื่อพูดถึงเมืองเวลลิงตันนี้นะคะ ก็คือ จะอยู่ทางเกาะเหนือ ซึ่งเกาะเหนือของนิวซีแลนด์นี้นะคะ จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยมากเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อเทียบกับทางเกาะใต้นี้นะคะ ทางเกาะเหนือของนิวซีแลนด์จะมี การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมากกว่าเกาะใต้นะคะ ทางเกาะเหนือหรือรัฐเมืองเวลลิงตันนี้นะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถท่องเที่ยวได้มากมายนะคะ แต่ หลักสำคัญของเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่น่าสนใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้จัดทำนะครับที่ทำให้เรานะครับได้ศึกษาเรียนรู้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับครับก็ในส่วนนะครับของทำเลที่ตั้งและกิจกรรมนะครับทางเศรษฐกิจนะครับของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย นะอ่ามันจะตั้งอยู่บริเวณไหนเมื่อกี้อ่าบริเวณที่มีพื้นที่ราบนะครับแล้วกว้างเหมาะแก่การทำการเกษตรนะครับเลี้ยงสัตว์นะตั้งถิ่นฐานต่างๆมีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ แล้วก็มีสภาพภูมิอากาศนะครับที่อบอุ่นนะครับเกือบตลอดปีนะ ก็มีประชากรนะครับที่เป็นทั้งชาวออสเตรเลียเองนะครับแล้วก็ประชากรจากภูมิภาคอื่นนะนักเรียนนะแล้วก็ เรียกได้ว่านะครับ ศูนย์กลางนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของทวีปเนี่ยนะครับ ได้แก่ที่ไหนครับเมื่อกี้อ่า ซิดนีย์เมลเบิร์นนะครับบริสเบนนะครับและแคนเบอร์รานะครับ ส่วนเมืองที่รองลงมานะครับก็ได้แก่โอ๊กแลนด์นะครับ เวลลิงตันนะครับก็อยู่บนเกาะนะเหนือนะครับ และนะครับไครสต์เชิร์ชนะครับก็บนเกาะใต้นะครับของประเทศอ่านิวซีแลนด์นะครับอ่าทีนี้ในส่วนของซิดนีย์นักเรียนซิดนีย์เนี่ยอยู่ในประเทศอะไรครับอ่า เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก อยู่ในประเทศออสเตรเลียใช่ไหมครับ ก็เป็นศูนย์กลางนะครับซิดนีย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ ทางการเงิน พาณิชยกรรม อุตสาหกรรมต่างๆ นักเรียนนะ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งทอนะครับ หรือว่าอุตสาหกรรมที่เป็นแปรรูปนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรนะ ผลผลผลิตที่สำคัญนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ แล้วก็มีพวกเคมีภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นในด้านของการศึกษานะครับ แล้วก็ก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับก็คือโอ๊กแลนด์นะครับ โอ๊กแลนด์อยู่ในประเทศอะไรนะครับอ่าโอ๊กแลนด์อยู่ในประเทศ นิวซีแลนด์นะครับ ก็เป็นศูนย์กลางนะครับ การท่องเที่ยว การธนาคาร พาณิชยกรรม การศึกษา แล้วก็มีอุตสาหกรรมเคมีนะ การแปรรูปอาหาร สิ่งทอจากขนสัตว์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุตสาหกรรมทางด้านไม้เยื่อกระดาษนะครับ แล้วก็เป็นเมืองท่านะครับที่ สำคัญอีกด้วยนะครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้เนี่ยการบ้านนะครับก็จะอยู่ใน Google Classroom นะครับ นักเรียนก็เข้าไปทำแล้วก็ส่งด้วยนะทำให้เป็นประจำนะครับ สม่ำเสมอนักเรียนจะไม่มีงานค้าง นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอเรียนรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ